เหล่าพญาครุฑพญานาคเรื่องเปรตเรื่องอะไรที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านไปธุดงค์เราเห็นนะคะชอบในลักษณะแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ และทีเนี้ยมาฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือแม้แต่ไปวัดบางทีนะ ก็ไปฟังท่านพูดอย่างเงี้ยท่านก็จะแนะนำให้สวดมนต์ปฏิบัติธรรมกราบพระกราบเจ้านะอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าแม้แต่แม่เราที่ไปวัด เนี่ยพระอาจารย์ที่แม่เคารพเนี่ยท่านจะบอกว่ายาย เจ้ากะ ให้ภาวนานะไม่ว่าทำอะไรก็ให้ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธตลอดเวลาทุกการทำงานนะคะทุกครั้งที่ระลึกได้แม่ก็จะมาเล่าให้เราฟังนะคะ สมัยก่อนที่เรายังไม่ได้ปฏิบัตินะคะเราจะบอกว่าโอ้มันก็ยากนะแม่ใครจะไประลึกได้ตลอดใครจะไปนึกได้ตลอดพุทโธพุทโธ คือเคยฟังผ่านหูผ่านหูมาแล้วมันติดอยู่ในจิตค่ะ มันติดอยู่ในจิตว่าการปฏิบัติธรรมมันยากใครจะไปทำได้นะคะแล้วมาฟังหลวงตานะคะโอ้นั่งฟังนานค่ะฟังนานมาก ก็ เถียงหลวงตาในใจ ใครจะไปทำได้คะหลวงตา ไม่ใช่พุทโธสั้นๆด้วยนะคะไม่ใช่คำว่าพุทโธสั้นๆด้วยคาถาที่มันยาวๆนะคะแล้วท่านบอกว่าพระคาถาใดก็ตามที่เด้งขึ้นมาก็จะ มีคนไปถามท่านว่าเวลาพระคาถาอื่นที่มันขึ้นมาในหัวเนี่ยเราจะต้องแบบสวดต่อไหมท่านบอกว่าสวดไปเลยเป็นคลื่นพลังงานเดียวกันคลื่นพลังงานของพระพุทธธรรมพระสงฆ์ เราบอกว่าขนาดพุทโธสั้นสุดแล้วเรายังไม่ได้แล้วเราจะมาภาวนาพระคาถายาวๆแล้วก็จะมีพระคาถาใดก็ตามที่ภาวนาติดปากแล้วเด้งขึ้นมาแล้วยังสวด ภาวนาไปในใจต่อ มันโคตรยากขึ้นไปอีกแล้วยังไม่ต้องใส่พรหมวิหารสี่ในทุกครั้งที่หูตาจมูกลิ้นกายใจเข้าไปกระทบในสิ่งที่สมควรแผ่ เราบอกว่า มัน <laughs> ความยากมัน double ขึ้นนะคะมันสูงขึ้นนะมันยากมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราโอ้ใครจะไปทำได้คะหลวงตาหนูเป็นฆราวาสนะคะหนูทำไม่ได้หรอกค่ะอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนั้นนะคะ ฟังความอยากมันมากกว่า ความอยากรู้อะค่ะมันสูงขึ้นมันมากขึ้นจนมันล้นออกมานะคะ นั่นแหละก็เลยต้องได้ จิตมันก็เลยแบบเหมือนมันพุ่งอะค่ะนะคะก็เลยได้ตั้งจิตสัจจะอธิษฐานในการทำนะคะ ว่าลูกจะทำแบบที่หลวงตาสอนนี่แหละ ลูกจะรู้ลูกจะพิสูจน์ว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยลูกจะสามารถสัมผัสได้จริงไหมลูกจะสามารถเข้าถึงได้จริงไหมในเรื่องพลังงาน เรื่องบุญน่ะคิดว่าเป็นบุญค่ะนะคะคิดว่าเป็นบุญการแผ่บุญให้กับเหล่าโลกวิญญาณเวลาเราสวดมนต์เรากล่าวแผ่ให้เขานะคะ เราก็คิดว่ามันเป็นบุญที่ได้ช่วยเขาเราคิดว่าเป็นบุญที่เราได้สร้างบุญกุศลสะสมบุญให้ตัวเองเราก็คิดเสมอว่า ชีวิตเราจะราบเรียบราบรื่นในการใช้ชีวิตนะคะเราคิดว่านี่แหละบุญนี่แหละคงจะเป็นสิ่งที่ประคองเราตลอดชีวิตนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะบุญจะส่งผลเราเมื่อไหร่อะไรยังไงหรอกแต่ว่าสิ่งที่อยากรู้